เอ้ย ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Killing Floor สอง นะฮะ อยู่กับผม อีโรเซอร์ นะครับผม เอาเป็นว่าไม่ได้ลงคลิปนานก็คลิปที่อัดๆไปก็เสียนะ ขอดูตรงดูตี้ก็ลงไม่ได้นะฮะ ติดลิขสิทธิ์จาก Activision ยังไงก็ Killing Floor สอง แล้วกันนะฮะ เพิ่งกดมานะครับ เล่นเล่นไม่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย จริงๆก็โมนะฮะ จริงๆก็เล่น Support Medic แล้วก็ไฟเบิกแล้วสักตาหนึ่งสามตานะฮะ ที่เล่นไปทั้งหมด ก็วันนี้ก็มาเล่นเลยดีกว่า ดูกันว่าด่านอะไรนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กด matchmaking ไปเลย ด่านอะไรดีฮะ เอนนี่ไป จัดไปวัยรุ่น เจอกันในเกม
On the low, what's up with you, ho? Bitches smoking dro, bet you know. Bust like forty-four when I spit that flow, cause we go hard like that shit.
อ่ะ มาแล้วนะฮะ อยู่กับด่าน Outpost นะครับ ก็ ผมว่า ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะเว้ย <laughs> เอาเป็นว่า อ่ะ เริ่มกันละ ปล่อยแล้วปล่อยตัวนะฮะ ผมเล่นสาย support นะครับ ก็ลูกซองแรงนะ โอ้ยเสาเว้ย ด่านนี้ก็ใช่ด่านที่มันอยู่ในสถานีวิจัย โอ้ยกระตุก โอ้ย มาไวเกินพี่ โอ้ย ถอยไป ผมว่าผมไปนู่นดีกว่า ว่าทำไมมันหน่วงๆมีใครหน่วงๆเหมือนผมไหม
Out.
โอ้ยิงไม่โดนเลยฮะ ให้ตายเถอะ
Allez.
ผมเพิ่งเล่นมาได้สองสามตาเองนะฮะ ก็ยังเรียกได้ว่ายังนูบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ตามเพื่อนไปก่อนนะ ผมก็ยังจำด่านอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ ไม่ค่อยโดนหัวเลย เมื่อก่อนนี่แบบ เดี๋ยวนี้มันไม่มีสาย sharpshoot แล้วนะเว้ย แบบสายที่แบบยิงแม่นๆนะฮะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับ มันจะเป็น มันจะมีแต่พวกสายแบบ support ปืนกลอะไรเงี้ยฮะ support ซึ่งผมว่ามันคือสายลูกซองนะ สำหรับผมมันคือสายลูกซอง เพื่อนไปไหนกันหมดวะ ไม่เอา ไม่ดี ไม่หาย ถ้าเกิดมาแบบทำงี้แล้วหายนี่ไม่ไม่โอเคนะเว้ย เพื่อน ไปไหนกันหมดอ่ะ
Batch out.
นาย
We can reopen
นาย โอ้ กูอยู่คนเดียวเลยเหรอ โอ้โห โซโล่ เพื่อน อ่ะ กูเองก็ได้มา อุ้ย นี่ กู berserk ปะล่ะเฮียไม่ใช่กูเลย นี่ครับ ตอนแรกจะเปลี่ยนลูกซองเว้ย อันนั้นขึ้นมาเฉยเลย โอ้เลยยังมี Demo ตามหลังเราไม่อยู่ฮะ ไอ้เฮียนี่มาไงเนี่ย แตก ใช้ใช้ไปเถอะครับ หลายคน wave แรกชอบไม่ใช้ปืนหลักกันนะ
See me, the pod safely.
Open. Nicely done.
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะเหลือกูกับมึงเนี่ยนะ
I suggest you purchase armor.
บ้าแล้ว ซื้อกระสุนลูกซองซื้อกระสุนปืนพกไอ้ยังไม่ต้องซื้อแล้วกันฮะเกาะ
If I'm not killing, I'm not earning, which is bad.
เพื่อนไปไหนกันหมดวะ อีนี่วิ่งมานี่แล้วฮะ มันมีที่ซื้อที่อื่นอีกหรือเปล่าวะ อ๋อ มารวมกันแล้ว <laughs> เอาก็ที่ซื้อมันก็อยู่ตรงนี้แล้วมึงวิ่งไปไหนกันนะ กูไม่เข้าใจมึงฮะ กูวิ่งตาม medic ไปก่อนดีกว่า หืม ไม่สามารถ stand alone คนเดียวได้ <laughs> กูกลัวมาก ให้ตายเถอะ medic มึงอย่าวิ่งชน ผมไม่แน่ใจว่าด่านนี้แคมป์มันอยู่ตรงไหนฮะ
Final choices, people.
โอ๊ย
Enemies on the scope.
medic มึง มึงอย่า alone ไม่ มึงอย่า alone ได้ไหมล่ะ เฮ้ย อ๋อ เขาน่าจะมาแคมป์กันตรงนี้นะฮะ นี่ลูกเล่นใหม่ของเกมนี้ฮะ ภาคสอง กด R แล้วมันแบบ อื้อหือ เช็คได้เลยนะ แบบปืน ปืนสั้นอะไรเงี้ยฮะ
Last chance. I have to power down the pod.
นี่ควง ควงควง นี่อ่ะ โคตรเท่อะ ตอนนี้ฮะ มีอยู่สี่หน่อฮะ ตรงนี้ ที่แคมป์กันตรงนี้นะ ส่วนที่ เหลือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
All Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
เพราะว่าผมไม่เคยเล่นด่านนี้ผมบอกเลยนะฮะ Outpost เป็นครั้งแรกนะฮะ Biotech Lab อะเคยแล้วฮะ แต่ Outpost ครั้ง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้พวกชอบ ไอ้พวกชอบทิ้งเพื่อน ไอ้สัตว์ ผมว่าผมไม่ได้คิวแน่เลยฮะ โอ้โห มาถึงก็มาเจอพี่เถื่อนเลยฮะ พี่ไฟ พี่ Flamethrower อุ้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย ไม่ใช่กูได้ไงประเด็น
There are but there are plenty left.
แล้วเกาะผมมาจากไหนห้าวะ เก็บ เอาไม่เก็บไม่ได้อะ อ๋อ ลูกซองผมมีอยู่แล้วนี่หว่า เก็บดิ พอกับกูเลย มีกันอยู่แล้ว เหมือนเห็นข้างบนว่ะเมื่อกี้ เลยถอยกันมาก่อนฮะ อุ๊ นั่นไง มึงจะยิงใส่กูทำไม โอ้ Flamethrower อู้ อู้ แย่งกูยิงว่ะ The Fox ไม่ฮะ ผมไม่ใช่สาย medic นะ ผมจะไม่หิวแม่ง
That's nearly
แล้วเพื่อนกูไปไหนกันหมดอีกแล้ววะ วิ่งตามน้ำโมไปก่อนฮะ น้ำโม ที เอช น่าจะคนไทย แง่แซะอยู่แล้วล่ะ ที เอช หลาขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าด่านนี้แคมป์กันตรงไหนฮะ จริงจังเลยครับ แล้วผมก็ว่าน้ำโมก็ไม่รู้เหมือนกัน กูวิ่งตามผิดคนหรือเปล่า เพราะว่าผมวิ่งตาม support เวลยี่ห้าไปดีกว่า <laughs> น่าจะโอเคกว่า จะฟันกูทำหมอยอะไรล่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ผม โอ้ ที่สามเหรอ นี่ยิงง่อยๆอย่างนี้ยังได้ที่สามเหรอ ดีเพื่อน
That was the last one.
โอ้
Get to the indicated pod for resupply.
ผมจะวิ่งตามลูกศรไปแล้วกันนะฮะ เพราะผมไม่รู้ทางครับ วิ่งตามมันไปเดี๋ยวก็ไม่ได้ซื้อของพอดี ว่าผมต้องตามใครดีวะเนี่ย ผมรู้สึก ว่า
Glad you made it back.
ผมควรจะตามใครดีวะ สามละซื้อกรอบด้วยก็ได้ฮะ แล้วก็เวฟหน้าผมจะเก็บตังค์ซื้อ double barrel นะครับ อยู่กับ medic เวลไอ้เหี้ย medic ฟันพื้นนี่ไม่อยากอยู่กับแม่งเลยฮะ อะไรเอ่ย ทักเฟซกันให้วุ่นให้ว่อน ฟันเพื่อนนี่เลือดไม่ลดใช่ไหมหน้าสั่นอย่างเดียว
More Zeds on the way.
นะฮะ
Start to wrap things up, as they say.
reload อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งเล่น <laughs> ไม่มีอะไรทำ เออภาคนี้มันวิ่งได้เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าภาคที่แล้ววิ่งได้หรือเปล่านะ แต่ฟันน้ำแข็งไม่ร่วงนะฮะ <laughs> ไม่ละเอียดขนาดนั้นปะ
Hurry up. Zeds are getting closer.
โอเค ตามใครดีเนี่ย ผมไปขังมันอีก รู้สึกว่าด่านนี้ไม่มีจุดแคมป์อย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะฮะ
Pod's closed.
ต่างคนต่างแยกกัน แคมป์นะฮะ
Go make a difference.
นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่ามันยังไงอะไรยังไง กระตุก อุ้ย อีดอก support กูตกใจมึงหมด ต้องมาทางไหนสักทางอะผมว่า ที่ไม่ใช่ทางที่ผมยืนอยู่อะ <laughs> มีงี้ด้วยฮะ ให้ปล่อยเขายิงตรงนั้นไปฮะ อ๋อโอ้โห นี่ฮะ เรามาช่วยทางนี้ดีกว่า ซึ่งยิงไม่ตายสักตัวเลย ไอ้บ้าเอ้ย กอแฟสยังหัวไม่แตกเลยจ้าพี่ โอ้โอ้โอ้ ว่ากูง่อยแล้วล่ะตอนเนี้ย เกมนี้กูง่อยแล้วล่ะ เป็นไอ้เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งผุดมาจากหลุม มันขึ้นมาจากหลุม อยากคิดถึง sharpshoot มากเลยฮะ จะได้ยิงปืนแม่นๆนะครับ ภาคนี้ไม่มี sharpshoot ให้เลือกแล้วนะฮะ มีแต่ support อะไรสักอย่าง perk มี perk มีให้เลือกไม่เยอะนะฮะภาคนี้ มันก็เท่าภาคที่แล้วปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Stalker อุ้ยสองตัวเลยเหรอ นี่กูยิงมันแตกสองตัวเลยเหรอ กูว่ามันต้องมีอีกตัวแน่เลย อู้อีกสองเลยว่ะ จริงๆผมอยากเล่น Berserk นะ แต่
So I can open the
เวลน้อยๆมัน มันลำบากฮะ Berserk เวลน้อยลำบากมาก ตอนนี้ผมยังโอ้ยตกไปที่สี่ที่ห้าแล้ว แย่ละแย่ละ โอเคผมพอจะรู้จุดแคมป์แล้วครับ ตรงนี้แหละ
Perfect.
โอเค
Pod is open again.
โอ้ร้านอยู่ แค่นี้
Let's get you restocked.
ได้หรือยัง โอเค ได้สักทีฮะ ก็เติมกระสุนอะไรให้เรียบร้อย เกาะเกอะ Come on
Come on, you know it's classic.
แต่ผมไม่เอาไปใช้เหรอ <laughs> เอาจริงๆผมก็ใช้ลูกซองเนี่ยฮะ ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าซื้อมาทำไม จริงๆ ถ้า เกิด
You earned the money.
หน้า ร้อนๆนี่ผม
Now spend it.
จะได้ยินเสียงพัดลมผมนะ <laughs> แต่เผอิญว่าลพบุรีหนาวมาก บอกเลยลพบุรีหนาวมาก อะไรมึงจะปิดประตูเหรอ ปิดไม่ได้แล้ว เอาได้นี่หว่า มึงต้องการอะไรจากสังคม เฮ้ย หายไปไหนกันหมดอ่ะ เอานี่คืออะไรฮะ
There's no business like snow business.
โอ้โห มันฟันแตกได้ด้วยเว้ย เฮ้ย
Must close the pod very soon.
นี่เช็ดเลือดได้ด้วย เป็นไงล่ะ เนี่ยฟันแล้วมันจะมีเลือดติดใช่ไหมเช็ดเลือดโน่โคตรเท่อะ แล้วเพื่อนไปไหนกันวะ ไม่ได้เลยนะฮะ เกมนี้ขาดเพื่อนเหมือนเหมือนขาดใจ เย่ thank you
That did the trick.
ไม่ไม่ไม่ต้อง thank you มันหรอกฮะ มันปั๊มมันปั๊มเวล
Almost up.
medic มันฮะ นับเป็นครั้งที่ฮิวมั้งรู้สึก น่าจะไม่นับ เอ้ย นับ นับเป็นเลือดที่ฮิวนะฮะ ไม่นับเป็นครั้งนะครับ
Done anything.
เพราะผมก็เล่น medic เวลหนึ่งมาแล้วเหมือนกัน ผมมาอยู่กับ demo ตรงนี้ดีกว่านะฮะ รู้สึกว่ามันจะเป็นที่ที่ เอ้า มีสมาชิกใหม่ฮะ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นที่ที่โอเคเลยนะฮะ โอเคเลยนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้ ผมว่ารู้สึกว่าที่นี่มันติดติดกันหมดเลยนะ มันเชื่อมต่อกันได้หมดเลยฮะ น่าจะหลงง่ายมากฮะ อุ้ยเฮียกอแฟส เป็นตัวที่ เวลามันโถมมา มันโถมมันได้น่ากลัวมากนะฮะ เนี่ยมันโถมว่ามันวิ่งเร็วมากครับกอแฟส เนี่ยแล้วแม่งหัวขาดไปแล้วแม่งตามได้ด้วยนะเว้ย โคตรโกงเลยฮะ
Job.
ผมว่าผมไปเคลียร์ Silent แถวนู้นดีกว่า บอก บ้องแตกไปเดมึงแล้วทำไมหน้าผมมันยังค้างวะ มันติด Silent ค้างเลยฮะ ปุ้ง ไม่โดนอีก บ้าเอ้ย เสียดายกระสุนไหมเนี่ย อู้ดงกอแฟส ดงกอแฟส นี่ดงกอแฟส อู้ Stalker motherfuckers เฮ้ย ไหนวะ โดนแล้วไอสัตว์กว่าจะโดน Stalker ผมว่ามันเปาะนะ มันแบบ มันโดนลูกซองอัดนะ เดี๋ยวก็ตายฮะ โอ้ย ตัวนี้ไม่ได้เลยฮะ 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 ลูกซองธรรมดานี่เอาไม่อยู่แน่นอน บอกเลยว่าชิบหาย ผมเป็นคนที่ยิงลูกซองไม่ค่อยแม่น แต่อยากเล่น support ฮะ ก็ทำไงได้ จิตใจมันซับ
Excellent.
ยี่สิบเอ็ดตัวครับ กระสุนเหลือๆฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วปืนพกอะ ผมว่า wave กลางๆเนี่ย ควรจะใช้ลูกซองกันได้แล้วนะ ควรจะใช้แบบปืนหลักกันได้แล้วฮะ ไม่ใช่แบบยังนั่งใช้ปืนพกกันอยู่ ผมว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการอันนี้ที่เปลืองไปหน่อย เป็นการประหยัดแบบ เวอร์อะ คือมึงจะประหยัดกระสุนอะไรขนาดนั้น
Safely open. Nicely done.
ตังมีก็ใช้ครับ work hard play hard <laughs> อย่างที่อิเลแนอิเลแนเวเคยกล่าวไว้ ผมจะตัดต่อยังไงดีวะเนี่ยคลิปเนี้ย เอาเฉพาะฉากที่แบบ ฟุ้งฟริ้งเหรอ อะไรคือฉากที่ฟุ้งฟริ้งวะ
Trading controls and upgrade your gear.
เนี่ยฮะก็ หรือผมจะไม่ตัดต่อดี แปลงไฟล์เสร็จอัพแม่ง <laughs> ดิบๆเนี่ยแหละ raw raw file เอ้ย แต่ raw file มันก็เยอะไป ฮิวฮะ
More Zeds on the way. Start to wrap things up.
เป็น support ที่โง่ที่สุดแล้วนะฮะ กู กูเอง แต่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยนะ เล่นอย่างมากสุดก็ Dota จะจะเรียก Dota แล้ว เล่นอย่างมากสุดก็ Dota ครับ สองสามชั่วโมง แล้วก็
Hurry up.
เอ้าแล้วมันเปลี่ยนที่ แคมป์กันเหรอ
Zeds are getting closer.
เราก็นึกว่ามันจะกลับที่เดิมไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้แล้วฮะ โอ้โห เอาแล้วมึงวิ่งตามกูกันทำไมอะ
Time's up. Go kill some Zeds.
เนี่ยเราวิ่ง วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆฮะ มีเพื่อนตามหลังเรามาเราก็อุ่นใจนะฮะ อ๋อ โอเค โอเค ผมพอเข้าใจด่านละ กอแฟสมาไงวะ คุณพกฮะ โอ้ เป็นดูโอ ยิง ยิงเข้าไป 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ด้านล่าง ด้านล่าง กูโดน
A solid start, but
เอาเฮ้ย เสียงอย่างนี้ โอ้ ไม่ใช่ ใช่ปะวะ ใช่เหอะ ใช่ใช่ไหม แต่ แต่ต้องไม่ใช่กูที่โดนสิ Fresh Pound ฮะ โคตรพ่อมา ปาระเบิดไป ผมก็ประหยัดแบบ หลายเหตุผลฮะ ใช้ปืนสั้น โอ้ย ใครปาระเบิดใส่มัน ไอ้บ้าไอ้เลื่อยด้วยเหรอ โอ้ย มันเล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้ว อู้อู้อู้พี่เลื่อย โอ้โห แม่งพลาดเลยฮะ โอ้ย medic medic โอ้ เร็วเร็ว reload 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 Fresh Pound มันไม่ได้ไล่กู โชคดีไปเอ้ย มันไล่กูแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่ได้ไล่กู โชคดีไป ผมว่าผมไอ้นี่แน่เลยอะ เปิดฮิวปัก ไม่ตายที่วะ อึดไป เออ อึด อึดไปจริง พี่อึด พี่อึดไป เอา เสียกระสุนไปสองลูกไม่ได้เฮียอะไรกับเลย
Batch out.
ดีงามฮะ
Nice work. We can reopen the
This is me motherfucker อืมโอ้ แม่งแม่งขวางอะ ดู medic ดิ น่ารำคาญฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะ พ่อมาวะนั่นไง กลัวอะไรเล่า พ่อเอง แค่พ่อเอง แค่ อุ้ย เอ้า จะก้มทำควยอะไรวะ เล่นกูอีกดิ นั่นไง อืม อุ้ย เลื่อยมันแดง เลื่อยมันแดง อืม ไม่ตายที่วะ อืม ไม่ตายวะเฮ้ย เกาะจะหมดแล้วฮะ เออ กว่าพี่จะบินนะ มาฮะ มี medic ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ปืนนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เหลือตัวเดียว เพื่อนเก็บไปแล้วกัน <laughs> นี่ support นะ เล่นอย่างกับตัวแท้ง วิ่งตาม medic ไปดีกว่า ผมว่าผมต้องซื้อเกาะยกชุดแน่เลยอะครับเนี่ย เกาะละหกเองฮะ บูหนักไปหน่อย medic เขารู้เหรอครับว่าร้านอยู่ตรงไหน ทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงวิ่งมาตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยล่ะ อ๋อ เขาไปนู่นแล้ว
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked.
ผมวิ่งตามลูกศรดีกว่า ไม่ไว้ใจ medic เถอะ <laughs> โอ้โห พากูอ้อมโลกใช่ไหมเนี่ย medic แม่ แทงก็ไม่ได้แทง ยังจะพากูอ้อมโลกอีก อ๋อ ตรงนี้จุดแคมป์ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่
Bonjour.
ผิดผิด ผิด
Come and get your tools and trade.
เก็บตังค์ซื้อ เอ เอ ฮะ พันเจ็ดนะ คันหูจัง มามา งู เกมนี้เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า เอฟ พี เอส จริงจังมาก เอฟ พี เอส จ๋ามากเลยนะ คือแบบไม่มีเป้าด้วยนะฮะ รอ รอสุดๆอะ
There's Zeds on the scope.
รีโหลด
Must close the pod very soon.
ก็ได้ปืนพกฟรีมาอันนึงผมก็ถือว่าไม่แย่แล้วนะ โห ท่าเล็งปืนพกอย่างเท่อะยิงแม่งไม่ได้ตรงเลยฮะ
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
change perk ไม่ ไม่ change ผมจะเอา support ให้เวลสักห้าก่อนฮะ ช่วงนี้ติด support มากเลย
Time's almost up.
ฝึก ฝึก skill เขาเรียกว่าอะไรอะ ฝึก skill การใช้ลูกซองของตัวเองนะครับ ห้องนี้เข้าไม่ได้
Pod's closed.
ผมเล่นแบบเด็กปัญญาอ่อนมากเลยตอนนี้
Make a difference.
ผมรู้สึกว่าผมเล่นแบบเด็กปัญญาอ่อนมาก <laughs> คือแบบเล่นแบบอยากรู้อยากเห็นนะ เล่นเป็นเด็กเลยอะ เด็กส่วนใหญ่จะอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมฮะ ผมว่าแถวเนี้ยแหละ เอ้าไอ้เหี้ยแม่งมี support ยืนอยู่ มอนก็ไม่เกิด เอ้ยไม่ใช่มอน บีบี นี่เก็บหมด โคตรเก่ง เฮียโคตรอวยตัวเองไอ้สัส Where are you?
A decent beginning.
ไม่มีนะ เอ้ย มีปะวะมีเฮียพ่อมา
Call that your warm-up.
ไม่ใช่ ลูก ไม่ใช่พ่อฮะ พ่อมัน พ่อได้ยินเสียงพ่อแวบๆเมื่อกี้ ผมว่าพ่อต้องมาทางนู้นแน่เลยอะ ผมว่ามีสองปืนแล้วแบบไม่เล็งมันยากกว่านะ อุ๊ยอุ๊ย Cloaker นี่ไงพ่อเนี่ย พ่อ อันนี้โคตรพ่อเลยฮะ ยิงแล้วหนี วิ่งไอ้เหี้ยอย่า reload วิ่ง กูโดนใช่ไหม ดูกูโดนจริงด้วย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ไล่ผมแล้ว เอ้า เอ้ากูกำลังจะยิงเลยไอ้บ้าเอ้ย ไป ตรงนี้น่าโดนมาก ปับ แตกหมด แตกกันให้หมด เฮ้ย ไม่แตกวะ โห สี่ห้าลูกเลยฮะ กับ Silent ตัวเดียว ไม่คุ้มมะเนี่ย เมื่อกี้ไม่คุ้มนะฮะ Medic heal กูหน่อย เอากูฮิวตัวเองก็ได้ พูดทำไม อยากกลับไปเล่น Sharpshoot นะครับ สายแม่น ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ Medic ไม่ทำงานที่สุด ตั้งแต่ผมเล่นมา Medic เป็นตาเดียวที่
Excellent.
Medic แม่งไม่ทำงานเลยฮะ
Molotov.
Medic ง่อยมากอะ Medic ตอนเนี้ย โอ้ยผมเห็นพ่อใช่ไหม เอาไม่ใช่ โอ้โอ้โห แย่งว่ะ support support มันเวลเยอะแล้วฮะ ลูกซองอัดหัวสามสองสองนัด อีนี่ก็ตายละ ตัวใหญ่ ผมรู้สึกว่าผมถึงอยากเล่น support นะครับ ผม รู้สึกว่าสาย
Come see.
support เป็นสายที่ทรงพลังมาก
Pod safely open. Nicely done.
คือปืนมันแรงฮะ ปืนมันแรงระยะใกล้มากเลย
Worth it, though.
เอ้า ให้กูวิ่งอ้อมเพื่อ เก็บเวลต่อไปฮะ เจอ Medic เวลสิบสามวิ่งมาทางเดียวกับกู ไม่ใช่ทางเดียวกันแล้วล่ะ คนละทาง
Glad you made it back.
โอ้โห อยู่สกไกลเลยพี่
Done anything?
ต้องขายอะไรฮะ ขายอันนี้ ไอ้ขายนี้ได้เลยนะเนี่ย แต่ผมจะขายอันนี้ฮะ ขายอันนี้ร้อยหนึ่ง
You know it's classy.
ขายอันนี้อีกร้อยสิบสอง ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวซื้อ wave หน้าฮะ wave หน้าได้ เอ เอ กันละ สนุกแน่นอน ปืนผมก็ใช้พกอะ
Final choices, people.
double barrel ไปก่อนแล้วกัน
Enemies on the scope.
เฮียนี่ก็ อื้อหือบังกูจังเลยอยากได้ตังค์เหรอ มันจะเอาตังค์หรืออะไรฮะ เฮ้ย ไม่ ผมเก็บตังค์ไว้ซื้อ เอ เอ เว้ย
You earned the money. Now spend it.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูไปเดินขวางทำไมล่ะ อ่ะ คืนฮะ
Last chance. I have to power down the pod.
ผมไป เดินขวางมันเฉยเลยขอโทษ
Glad you made it back.
ขอโทษ
Don't bleed on anything.
ฮิวสองกูก็เอา
Break time's over. Get back to work.
ไอ้เหี้ย ทางเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
More Zeds inbound.
โอ้โห กว่ากูจะวิ่งไปถึงจุดแคมป์ไอ้บ้าเอ้ย Music Murderer ฮะ ฆาตกร เจ็ดเค โคตรเท่เลย ยังไม่ถึง wave บอสใช่ไหมโอเคฮะ ยังไม่ถึง wave บอสนะ ก็ยังมีเก็บตังค์อีก wave นึงครับ wave สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ผมก็น่าจะได้นั่นที่รองโหลฮะ อย่างที่คาดไว้ ตานี้เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะ เพิ่งมาเล่นตาแรกของวันนะ ศพยังอยู่อะ เอ้า แล้วไปไหนกันหมดวะ โอ้โห not like this เอฟ เอ็น จี ก็มา โอ้ย ตัวเดียวยังพอทำใจ สองตัวเลยเหรอพี่ เยอะไปหน่อยไหม โอ้ย ทำไมเอากู เอา โอ้ย สองตัวเลยเหรอ โอ้ย medic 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 โอ้ย หา medic หา medic Fresh pound yeah ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย medic หาย medic มึงควรจะ heal กู medic ไม่ใช่ไปต่อย Fleshpound เข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม เออ เออ ตายทีดิวะ โอ้ย เฟสสองตัวจ้า โอ้โห วิ่งเข้าระเบิดฮิวก่อนเลย โอ้ย สองตัว ไม่ไหวแล้ว กูโดนแน่นอนจังหวะนี้ ยังยังยัง อืม อุ้ย มาไล่ มาไล่ อืม โห ระเบิดทีนี่แบบตัวแตกเลยฮะ เอฟ พี สองตัว โคตรเปลืองอะ ใช้ระเบิดเปลืองมากเลยอะ จบเฟสพาวไปก็เหลือเรื่อยแล้วฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมี เอฟ พี อีกตัวหรือเปล่า
Finish the last ones off, so I can open the trader.
น่าจะเหลือเซตตัวใหญ่ตัวเดียวครับ คือเลื่อยนะฮะ โห ผมตกไปที่โหลแล้วว่ะ ผมไม่ได้คิวเลยฮะ ไม่ ไม่เข้าใจ ไม่ ไม่รู้ด่า ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ชำนาญด่านนะฮะ คือแบบเล่นด่านนี้ครั้งแรก ก็งงงๆด้วย โลอัดใส่มันไปก่อน รอมันใกล้ตายฮะ แล้ว เอ้า ตายละไอ้บ้าเอ้ย แหม กูก็เผื่อไง เผื่อแบบมันใกล้ตายเมื่อไหร่ค่อยเข้าไปรุ่มทีเดียว
About to get
จอดอะไรงี้ โอ้ยไอ้บ้า
Ready to get to it.
อยากเล่น sharpshoot ฮะ ผมถึงบอก <laughs> ผมอยากเล่น sharpshooter มากเลย มันไม่มีไง Why oh god why so serious โอ๊ย เอา เอา ติด ยุงกัดมากฮะตอนนี้ ไม่มีพัดลมและยุงโคตรกัดเลย
Tools of trade.
เอ เอ ต้องทิ้ง ทิ้งอันนี้อัน ขายนี้ทิ้งไปอันนึง ว่า buy it ออโต้โอ้โหเกาะไม่พองานงอกแน่นอนจังหวะนี้ ขอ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 
Glad you made it back.
โอเคโอเค
Done anything?
เฮ้ยซื้อของอ่ะแล้วก็ drop ทิ้งไว้หน้าร้านเนี่ย ซื้อบิซื้อของแล้วก็ drop ไว้หน้าร้าน ถ้าตังค์เหลือ
drop แล้ว drop แล้ว อุ้ยกดผิด กดอะไรวะ ปา <laughs> ปาระเบิดแม่งเอาแล้วนี่คืออะไรฮะ
Time's almost up.
ถ้ายิงนี่มันจะเป็นอะไรโอ้ไม่เอาดีกว่าเพื่อนอุตส่าห์ซื้อมา drop ตังไว้หน้าร้านฮะ
You earned the money.
<laughs> เพื่อนบอกกดพูดกดอะไรวะ
Time's up. Go kill some Zeds.
ท้องไงวะนั่นดิ นั่นดิท้องไงวะ <laughs> กูนี่เออเลยกดกด G ไปเลยไอ้บ้าเอ้ย
กด Caps Lock
โอเค อ๋อกด Caps Lock เป็นการพูด
โอ้ย โอ้ย
โอเค
พ่อมึงมาโอ้ยอย่าบังกูดิ
ยังแมงส้นตีนเลยเนี่ย
<laughs> สติเลยเนี่ยอ๋อ อ๋อ โอ้ บอสตัวนี้ตายยากฮะผมเคยสัมผัสมันกับมือมาแล้ว นี่ double barrel เป็นอะไรที่ สำคัญมาก กับบอสตัวนี้มาทำ damage เยอะมากเลยฮะ double barrel โอ้ล่วง อืม ลูกกระจอกแม่งน่ารำคาญฮะทำให้เราเสียกระสุนอะ เล่นลำบาก อยู่ไหนแล้วฮะบอส อยู่ข้างนอกมันเข้ามาแล้ว อยู่ไหนแล้วอะอยู่กับกูเหรอ ไหนอะ อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อืมอุ้ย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 ข้างหน้ากูเลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามใครไม่ใช่กูใช่ไหม แม่ โหรุนแรงมากอะ อืม เก็บ เอ เอ ไว้ฮะ ไปไหนละ มีคนไทยเพียบเลย โอ้โห คนไทยมาเฮ้ย เสียงใกล้มากอะ เสียงว่ามันอยู่แถว ไหนอะ อ๋อนู่นนี่เอง
โอ้โหจะจูบกูอยู่แล้ว
จะจูบกูอยู่แล้วไอ้บ้า อุ้ย ปืนหมดแล้วฮะ เอ้า ยังไม่หมดนี่หว่า อ๋อ ไปโดนหมูนึกว่าปืนหมด กี่โมงแล้วเนี่ย จบนี่ไปนั่งรอดูฮอร์โมนนะ วันนี้มีฮอร์โมนเนี่ย วันนี้วันเสาร์ เสียงใกล้มาก เสียดายกระสุนเหมือนกันนะ แบบ แบบยิงเสีย เสียกระสุนไว้ยิงลูกน้อง อืม ถีบไปก่อน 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 อืม โอ้โห
วอวอ
เย่ เย่ นอนดูฮอร์โมน
ไอชิวจังวะ
ป่ะ รอดูฮอร์โมน
เฮียแม่งตายหมดตายหมด
ใครคะ ผมไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
เฮ้ยได้ item อ่ะคืออะไรวะเนี่ย
โอ้โห
New item obtained
เอาไปขายได้มั้ย ผมไม่ได้อะไรเลยฮะ
มันได้กล่องเนี่ยได้อะไรวะเนี่ยฮอฮอซีนซัพพลีแบบเครส
กูเป็นกล่องอันนั้นอะ กล่องสี
Double barrel
เหลืองๆอะ
นะฮะก็
กูกล่องสีแพลตินัมอ่ะ
<laughs> ก็ปล่อยคนไทยเขาคุยกันไปนะฮะ เราก็ไปดีกว่านะครับยังไงก็อย่า
เปิดดูดิข้างในมีดูเหล็กไง
ดูเหล็กเหี้ยอะไร
ลืมนะฮะกด Subscribe ด้วยนะครับ
มันเปิดไง
อย่าลืมกด Subscribe
นะ
มันต้อง
กดที่
ด้วยนะ
บอกซื้อคีย์
Inventory ใช่ไหม
กดไลค์ด้วยนะฮะถ้าชอบนะครับ
สัตว์ซื้อคีย์ในสโตร์
ยังไงก็
โอ้อะไรอะอยากจะทำ
มึงเงียบกันหน่อยได้ไหมไอ้บ้า
เปิดอีกแล้วไอ้เหี้ยยาอ่อน
<laughs> งี้ก็ฝากกด
เออกูเพิ่งบอก
จึง
แชร์คลิป
ไงว่ามี
ดูดตังค์ไม่รู้จะ
ด้วยนะครับสำคัญ
มอนสเตอร์
ไม่รู้จะดูดตังค์ไงไม่รู้
มากนะฮะ ขอบคุณมากครับ สำหรับคนที่กดแชร์นะ
เดี๋ยวออกไปกินข้าวข้างนอกก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่
ไงวันนี้ก็ขอบ๊ายบายนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่
เข้าทอกทอกไอ้สัตว์เข้าทอกทอก
เมื่อชาติต้องการ บ๊ายบายครับผม
เออ
yeah บ๊ายบาย อีโรเซอร์